กาแฟโบราณสูตร 1 ลิตร สูตรนี้กินกับน้ำแข็งได้น้ำกาแฟโบราณ 1 ลิตร เก็บในตู้เย็นตลอดได้ 3-5 วันค่ะ ถ้าใครอยากทำมากกว่านั้นสามารถคูณสูตรเข้าไปได้เลยนะคะ เราจะชั่งกาแฟมังกรบินสูตร 2 70 กรัม เดี๋ยวแปะพิกัดเอาไว้ให้นะ ถ้าไม่มีเครื่องชั่งเทียบให้เป็นช้อนกินข้าวได้ประมาณ 6 ช้อน ชั่งน้ำตาลทรายมิตรผล 80 กรัม ใครไม่มีเครื่องชั่งเทียบให้เป็นช้อนกินข้าวเราจะตักไป 6 ช้อน ใช้เหยือก 2 ใบถุงกรองขนาดใหญ่ 1 อัน ถุงกรองลวกน้ำร้อนก่อนใช้งานทุกครั้งเพื่อความสะอาดค่ะ ใส่กาแฟลงไปเลย เติมน้ำร้อนจัด 700 ml ค่ะ ใช้ช้อนช่วยคนให้กาแฟออกมาในน้ำร้อน เทน้ำกาแฟผ่านถุงกรองกลับไปมา 8-10 รอบ กาแฟโบราณนั้นต้องผ่านน้ำร้อนเยอะๆ ถึงจะดึงน้ำกาแฟออกมาได้และหอมค่ะ ปิดฝาอบไว้ 10 นาที เมื่อครบเวลาแล้วให้เราเปิดฝาออกค่ะ เอาถุงกรองออกมาใช้ช้อนด้ามยาวหรือทัพพีก็ได้ บิดถุงกรองให้เป็นเกลียวเอาน้ำกาแฟออกมาเยอะๆเลยค่ะ เราจะได้น้ำกาแฟออกไปชงต่อ 700 ml เติมน้ำตาลทรายลงไปค่ะ ตอนนี้น้ำกาแฟยังร้อน คนแป๊บเดียวก็ละลายแล้วค่ะ เติมนมข้นหวาน 140 ml และนมข้นจืด 160 ml ปรับเพิ่มลดความหวานได้ที่ปริมาณนมข้นหวานนะคะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ ปิดฝาแช่เย็นไว้ 1 คืนรสชาติจะเข้มและนัวมากขึ้น ก่อนที่จะนำไปกินหรือขายให้คนก่อนกินทุกครั้งนะคะ สูตรนี้เราจะได้น้ำกาแฟโบราณ 1 ลิตรแบ่งใส่แก้วได้ตามนี้เลยค่ะ แคปหน้าจอไปได้เลยนะคะ ใครอยากได้ผงกาแฟ กดสั่งซื้อผงกาแฟได้ที่ในคอมเมนต์เลยค่ะ เดี๋ยววางไว้ให้นะ